สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ เราจะมาเรียนเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะ สำหรับหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ จะมีอยู่สองประเภทค่ะ คือหลักฐานชั้นต้นแล้วก็หลักฐานชั้นรองนะคะสำหรับหลักฐานชั้นต้นนะคะ จะเป็นหลักฐานที่บันทึกไว้โดยผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง หรือผู้ที่รู้เห็นเหตุการณ์ด้วยตัวเองนะคะ ส่วนหลักฐานชั้นรองเนี่ยจะเป็นการบันทึกของผู้ที่ได้รับทราบเหตุการณ์จากคำบอกเล่าของบุคคลอื่นมาอีกต่อหนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ที่ผู้เขียนเนี่ยเขียนขึ้นในภายหลังค่ะ สำหรับหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ จะแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ หลักฐานแรกนะคะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร คือหลักฐานที่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ได้แก่ศิลาจารึกนะคะ พงศาวดาร ใบลาน จดหมายเหตุ วรรณกรรม ชีวประวัติ หนังสือพิมพ์ เป็นต้นนะคะ อีกทั้งยังรวมถึงการบันทึกเขียนไว้นะคะ ตามสิ่งก่อสร้างต่างๆ เช่น โบราณสถาน โบราณวัตถุ แผนที่ เป็นต้นค่ะ ประเภทที่สองนะคะ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร คือหลักฐานที่ไม่ได้มีการบันทึกแบบเป็นลายลักษณ์อักษร แต่เป็นการบอกเล่าผ่านสิ่งต่างๆ เช่น หลักฐานทางโบราณคดีนะคะ พวกหม้อไหต่างๆนะคะ หลักฐานทางศิลปะ นาฏกรรม แล้วก็ดนตรี คำบอกเล่าต่างๆนะคะ โดยที่ไม่ได้มีการจดบันทึกไว้นะคะ แต่บอกเล่ากันผ่านการเป็นนิทานนะคะ จึงอาจทำให้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยได้นะคะ เมื่อนักเรียนอ่านใบความรู้ของครูจบแล้วนะคะ เรามาดูใบงานที่เราจะต้องทำในสัปดาห์นี้กันค่ะสำหรับใบงานในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะให้พวกเราเนี่ยแยกประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ โดยจำแนกตามหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ คุณครูจะกำหนดหลักฐานต่างๆให้นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกค่ะ บันทึกใบลาน อันที่สองพระพุทธรูปค่ะ คำบอกเล่า แผนที่จดหมายเหตุ เจดีย์ พงศาวดาร เครื่องปั้นดินเผา แล้วก็ศิลาจารึกค่ะ มาดูอันแรกนะคะ ก็คือบันทึกใบลานนะคะ บันทึกใบลานเนี่ยแน่นอนค่ะว่าเขาต้องเขียนแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นบันทึกใบลานก็จะจัดอยู่ในหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ต่อมาค่ะ พระพุทธรูปนะคะ ไม่ได้มีการเขียนแต่อย่างใด แต่เป็นการปั้นนะคะ เราเรียกว่าโบราณวัตถุนะคะ เพราะฉะนั้นพระพุทธรูปเนี่ยจะเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนั่นเองค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ